ท่าน้ำพระประแดงนะคะ ว้าว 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 อันนี้เป็นสมาธิแบบจิตนิ่งนะคะ ก็คือเราหยุดความคิดทั้งหมดนะในสมองเราขณะที่เรานั่งสมาธิเนี่ยเราจะหยุดความคิดทั้งหมดเลย การหยุดความคิดทั้งหมดด้วยการใช้อุปกรณ์ที่เป็นพีระมิดแบบนี้จะทำให้สามารถควบคุมคลื่นพลังงานได้ดีที่สุดนะคะ เพื่อเอาคลื่นพลังงานนั้นเนี่ยเข้ามาเพื่อ ใส่สู่ร่างกายของเรานะคะ ให้มีความแข็งแกร่งให้เกิดภูมินะคะ ให้เกิดภูมิให้เกิด พลัง นะคะ ก็เรียกว่าพลังจิต เพราะนั้น ถ้าจะต้องฝึกวิชาแบบนี้ต้องมีพีระมิดค่ะนะคะ ท่านจะได้สัมผัสได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ฝึกเข้าได้อย่าง เขาเรียกอะไรล่ะ เป็นจังหวะขั้นตอน